ทีมฟุตบอลหญิงไทยกับโอกาสของแบรนด์ในการทำการตลาด ถ้าพูดถึงวงการฟุตบอลไทยในตอนนี้นะคะหนึ่งในทีมที่เราจะต้องนึกถึงเลยก็คือชบาแก้ว ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่เคยสร้างผลงานระดับโลกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงอาเซียน เอ เอฟ เอฟ Women Championship ถึง สี่ สมัย เจ้าของเหรียญทองฟุตบอลหญิงซีเกมในปี สองพันสิบสาม และอีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่นของชบาแก้วเลยนะคะ ก็คือการเข้ารอบสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลโลกถึง สอง ครั้ง ซึ่งก็คือในปี สองพันสิบห้า และในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ สำหรับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ชบาแก้วเนี่ยเขาก็กำลังเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่ฟุตบอลโลกเป็นครั้งที่ สาม แล้วผลงานของทีมชบาแก้วในปีนี้นะคะ จะโดดเด่นแค่ไหน และแบรนด์ที่เข้ามาสนับสนุนชบาแก้วเนี่ยเขาจะได้อะไร เราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ลทอล์กกันค่ะ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ ชบาแก้วเนี่ยก็เพิ่งจะลงแข่งขันในรายการ เอ เอฟ ซี Women Asian Cup ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นรอบคัดเลือกที่จัดขึ้นที่ปาเลสไตน์ ซึ่งรายการการแข่งขันนี้นะคะ ก็ถือเป็นประตูไปสู่การแข่งขันระดับสูงสุดของเอเชีย สำหรับในรอบคัดเลือกนี้นะคะ ชบาแก้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าสามารถเอาชนะได้ทุกทีม แถมยังยิงไปถึงอีก สิบเอ็ด ประตู และไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียว เรียกได้ว่าบอลหญิงไทยในตอนนี้นะคะ จบรอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม H ไร้พ่ายอย่างสวยงาม นอกจากนี้นะคะ ชบาแก้วเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ฝีมือไม่ธรรมดาเตรียมพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นคุณจนิสตาจินันทุยากองกลางวัย สิบเก้า ปีน้องเล็กสุดของทีมที่สามารถยิงประตูแรกได้ในแมตช์ที่เจอกับปาเลสไตน์ในการแข่งขันที่เราเพิ่งได้พูดไปนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งดาวรุ่งมาแรงอย่างน้องแอมแปร์เจ้าของฉายาวันเดอร์คิดชบาแก้วตำแหน่งกองกลางคนสำคัญของทีมและก็ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยชบาแก้วเขาก็จะเตรียมตัวลงแข่งขัน เอ เอฟ ซี Women Asian Cup ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะเป็นรอบ final ที่จัดขึ้นที่อินเดียค่ะ โดยเป้าหมายสำคัญในครั้งนี้นะคะ ก็คือการคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลหญิงเป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกันให้ได้ และนอกจากชบาแก้วจะได้ไปอวดฝีมือในระดับโลกแล้วนะคะ ชบาแก้วเนี่ยก็ถือเป็นทีมที่ช่วยยกระดับให้ฟุตบอลหญิงไทยไปอีกขั้นหนึ่ง แถมที่สำคัญนะคะ ชบาแก้วเนี่ยก็ยังถือเป็นทีมที่อนาคตไกล พร้อมทั้งยังเป็นโอกาสให้กับแบรนด์แล้วก็ธุรกิจที่เล็งเห็นในศักยภาพของทีมชบาแก้ว ซึ่งสามารถ represent จุดยืนให้กับแบรนด์ในฐานะผู้หญิงยุคใหม่ความสามารถไร้ขีดจำกัดอย่างในช่วงที่ผ่านมาชบาแก้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ชั้นนำมากมายค่ะ แต่คำถามสำคัญเลยนะคะ ก็คือว่าแบรนด์ที่เข้ามาสนับสนุนชบาแก้วเนี่ยจะได้อะไร จริงๆ แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงฟุตบอลโลกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรายการกีฬาที่มีฐานผู้รับชมอยู่ทั่วโลก และสำหรับฟุตบอลหญิงนะคะ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้เนี่ยก็ถือว่ากำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีผู้รับชมฟุตบอลโลกหญิงอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านคน ขยับมาที่ปี สองพันสิบห้า นะคะ มีผู้รับชมอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหก ล้านคน และในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มีผู้รับชมอยู่ที่ หนึ่งพันห หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าฐานผู้รับชมฟุตบอลโลกหญิงเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในขณะที่ฟุตบอลลีกหญิงของแต่ละประเทศเนี่ยก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตเท่ากับลีกของผู้ชายในอนาคตด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่แบรนด์เข้ามาสนับสนุนทีมฟุตบอลหญิงอย่างชบาแก้วเนี่ยก็ยังหมายความถึงโอกาสที่จะเข้าสู่สายตาของคนไทย และคนทั่วโลกระดับพันล้านได้เลยทีเดียว ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ทีมชบาแก้วเนี่ยก็ยังถือเป็นแบรนด์ที่มีจุดยืนชัดเจน ในฐานะผู้หญิงเก่งที่ประสบความสำเร็จระดับนานาชาติ และก็ยังเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกๆคนเห็นนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยจะสามารถเป็นอะไรก็ได้ค่ะตามที่ใจคิด ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอย่างฟุตบอลนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันเป็นกีฬาที่เหมาะกับผู้ชายเท่านั้น แต่ว่าทีมชบาแก้วเนี่ยเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าเขาก็สามารถเล่นกีฬานี้ได้ดีเช่นกันค่ะ และสำหรับในอนาคตนะคะ เราก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้เห็นธุรกิจไทยเนี่ยเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมชบาแก้วเพื่อสร้าง synergy ร่วมกัน ซึ่งที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะตั้งความหวังให้ทีมชาติของเราสามารถคว้าแชมป์ระดับโลกได้ แต่การที่จะไปถึงจุดนั้นได้นะคะ ก็ต้องอาศัยทั้งความสามารถของนักกีฬา แล้วก็การสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆค่ะ ซึ่งฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอย่างชบาแก้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีหลายๆแบรนด์กำลังให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้ค่ะ